เตือนคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แล้วก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก่งก้งพารวยกับเกม Fortune Ox เกมวัว เดี๋ยววันนี้เรามาลองแบบเช้าๆหน่อยดีกว่า กลับมาในเวลาที่เราแบบ เล่นแล้วรู้สึกว่าดีอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองสัก ทุนหนักๆหน่อยแล้วกันนะ จะมาลองเบ็ด เดินเบ็ดอะไร ถุย <laughs> จะมาลองเดินเบ็ดดูหน่อย เดี๋ยว วันนี้ก็ เวลาใครสงสัยมาตอนเช้าเลย ช่วง 7 โมง ไม่รู้อารมณ์ไหนอยู่ดีก็มาตื่นช่วงนี้ก็ แม่งจัดเลยแล้วกันไม่อยากลีลา ไหนๆก็มาละเราก็ ปรับเป็ดหน่อยแล้วกัน สัก 16ปะล่ะ กำลังดี จะนวดเบ็ดไปก่อนนะทุกนี้ผมชอบเล่นประมาณแบบนวดเบ็ดไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันแตกเดี๋ยว ไม่รู้ดิมันรู้สึกได้ถ้าตอนไหนไม่แตก เดี๋ยวลองดูตามผมแล้วกันเฮ้ย รับประทานสิครับ <laughs> บัวแดกไปหมดเลย ไม่รู้ผม ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอะแบบเล่นแบบนวดเบ็ดไปเรื่อยก่อน ถ้ารู้สึกแบบช่วงไหนที่มันวัวมันจะโดดหรือว่าทองมาบ่อยอะไรแบบนี้ ผมจะเพิ่มเบ็ดช่วงนั้นแหละ แล้วแต่ลมณ์อะช่วงไหนเล่นแบบไหนมันก็ พวกสูตรเลยมันไม่ตายตัวอยู่แล้วอะ แล้วทุกคนเนี่ย เอ้ย ยัง มาทำให้ตกใจโอ้ยโอ้โห เสียดายแถวแรกนะยังมีทองอะไม่วาย แล้วก็เงียบไปเลย โอ้สม สองป่า มาทีละนิดทีละหน่อยอะ ดูดิ <laughs> เฮ้ย โอ้โห หายอะไร เฮ้ยมาปะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเข่าว่ะ มา ขอคูณ10เต็มๆเลยละกันนะ โอ้ผ่านไปไกล พูดง่าย ไปสองป่า คูณ10คูณ10คูณ10อย่างมา โอ้ยถุงเงิน คูณ10ไม้เต็ม โอ้ยังอีกโอ้รอบนี้มานานมากเลยฮะ ทอง ทอง โอ้ผ่านไป ทองแบบผ่านไปแบบ วายมาแทนโอ้มัน โอ้ถือว่าได้อยู่ ได้แต่ว่าเสียดาย super mega win 800อะโอ้ ถ้าทองมันอยู่ที่ทองมันน่าได้เยอะกว่านี้อะดูมันไปมาให้2ช่องอะ เหงาไปเลยทุกคน ก็ ถือว่ายังขึ้นมาหน่อยเนาะ เดี๋ยวเพิ่มแล้วกัน เพิ่มเบ็ดให้มันหน่อยแล้วกันเฮ้ย โอ้ เพิ่มเบ็ดปุ๊บจะบอกว่าจะมาให้เลย เอาโห ชมนิดชมหน่อยละหายเงียบเลย ดูดิ ดูเอา เอ้ยอุ้ย เฮ้ยมีลุ้นอยู่ โอ้เสียดายทองเมื่อกี้ ถ้ามาโอ้แตก สนั่นหวั่นไหว โอ้โหทองแถว3ไม่มาอ่ะ เนี่ยลมประมาณนี้ผมว่ามัน จะพูดไงเดี๋ยว <laughs> ไม่รู้ ทุกคนรู้สึกหรือเปล่าผมรู้สึกว่าแบบ มันมีให้ลุ้นหลายรอบเหมือนมันจะมานะ ประมาณนั้นน่ะ ก็ลองแบบ จับทางดูแล้วกันทุกคน สูตรมันไม่ตายตัวอยู่แล้ว เฮ้ย ยังวะ อุตส่าห์ทำเสียงเหมือนจะเข้า ขอจังๆอ่ะ โอ้ทองมึงหลายรอบเนี่ย ใช่ ให้ด่ามึงแบบเป็นคำไหนดีเนี่ย โอ้ยสารยำ ไม้ซะหน่อยสิ โอ้มาเทนิดเทหน่อยอ่ะ มันจะไม่พอกินแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหย เฮ้ย โอ้โห เกินไปมั้ย โอ้โหทอง โอ้ย โคตรเสียดาย มันจะบ่อยเกินไปนะทุกคนว่าป่ะ เพิ่มเบ็ดเลยดีกว่าไหม มันเหมือนจะมาหลายรอบแต่มันไม่มา 3-2เลยครับ เบ็ดนี้เบ็ดลูกรักที่สุดแล้วไป ทองรู้สึกว่าเริ่มโผล่บ่อยอะ นี่ไงโอ้โหจนได้ โอ้ กว่าจะมาให้โอ้มาน้อยอะ640แต่ก็ดีกว่าไม่มา พอเมื่อกี้แม่งหายวูบไป เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ เพิ่มไปสัก40เลยแล้วกัน ก็เป็นสูตรเก่าสูตรแก่ของผมอะ ที่ว่า แตกตอนไหนก็จะเพิ่มเบ็ดตอนนั้น สูตรนี้ส่วนมากเลยมัน ผมมักใช้แบบเดินเบ็ดอะไรแบบนี้มันรู้สึกโอเคมากกว่า จะมาเบ็ดนิ่งๆนี่ไงโอ้โห เอาสิ เพิ่มเบ็ดแล้วแม่ง วัวแม่งเริ่มทองโดดได้เลยโอ้ยทอง วัวแม่งเมื่อกี้แม่งมีชะงักโอ้โห มีกระตุกไปรอบหนึ่งว่าแต่ทองมาละ อ่ะประทัด ก็ยังดีที่มาให้ โอ้ 1,200 big win ว่าถ้ามาทองอะดีแบบนี้ วันนี้รู้สึกว่ามันตึงๆยังไงไม่รู้อ่ะ มันโดดมันมาให้แต่ <laughs> มันมาไม่สุดเนี่ย ดูดียัง คูณสิไม่ให้แท้แต่มาประทัดโอ้โห ส้นตีนถีบหน้าให้โอ้โหวัวแม่ง สุด จะบรรยายจริงๆไปสู้ต่อกัน ไปสัก80เลยกัน เพิ่มมาเรื่อยอะ ไป อย่าไปยอมมันทุกคน ด่ามันต้องด่าให้สุด ก็ <laughs> แตกให้สุดดีวะ เฮ้ย หลอกไปก่อน320ตัวสวย เฮ้ย โอ้โห ดูดิ ดูเอา ดูมันทำ เฮ้ยเกินไปไหม โอ้ยทองโอ้ย แถว3ไม่มาอ่ะ2มาปาไปก่อนล้อมๆไม่ก่อน กินน้อยจะได้กิน เดี๋ยวหายเงียบไปเลย เอาละ มันเอาอีกแล้วโอ้โห ส่งดู ไม่น่าจะขึ้นนะผมว่า ใช่ไหม ดูดิ สมป่า สมกับวาย เอ้ยโอ้ทอโอ้ย นั่นจะมาแถวแรกนี่ขึ้นมากกว่านี้ ไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าได้ให้เราอยู่ เบ็ดหนักขอแบบจะหนักจะเต็มไหม เหมือนท้องเมื่อกี้ได้ กินน้อยแต่กินเรื่อยๆเดียวเงียบเลย เอาละ มันเอาอีกแล้วโอ้ย โอ้ย ดูท่าไม่น่าจะมาแล้วทุกคน โอ้ยเซ็งแปด เหลือ200อะ เฮ้ยโอ้ กินน้อยแต่มาเรื่อยๆ800 บาท <laughs> ยื้อชีวิตอยู่ โอ้วันนี้ตึงจัด เฮ้ย โอ้โหไม่มาวะ ไป โอ้วัดมา วัดกันไปเลยไป ดูทรงวันนี้แม่งตึงเกินไปอะ เหลือ200อะ กล่องเงิน800เหมือนเดิมต่อชีวิตโอ้ เฮ้ย แม่งวันนี้มันฆ่าไม่ตายว่ะ ยาวๆวันนี้ ไม่ไปเนี่ย ดูท่าตายจริงรอบนี้ เฮ้ยยังโอ้400ได้มา400อะ บอยยาวๆยังอยู่ โอ้เถอะตายยากมากเลย จะหมดแล้วก็ไม่หมดเหลือ200หลายรอบไป เฮ้ยดูดิ เฮ้ยมาอีก โอ้เป็นเฮ้ย ตัวยังอุ้ยทองโอ้โห พลาดไปเฉยเลย เฮ้ยโอ้ โอ้แถวเรียงกันเลย ไหล 3,200เย็ดเค โอ้3,200เป็น 4,000 ละโอ้โหพอวันนี้ แม่งเกือบจะหมดเกือบจะตายหลายรอบแล้วโอ้โหเกือบตายห่าแล้ว ยังดีกลับมาให้ได้ โอ้ฆ่าไม่ตายจริงวันนี้ กงกงแม่งฆ่าไม่ตายวันนี้โอ้ อะไรก็อยู่เขาไม่อยู่อะเหลือ2รอบ ไปถุยเหลือ200หลายรอบแล้ว โอ้ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ย ก็รับชมมากกว่าบันเทิงนะไว้เจอกันใหม่แล้วกันเนาะ วันนี้โอ้เกือบตายหลายรอบอะไปแล้วครับ